<coughs> ขาดน้ำบ่ได้ เดี๋ยวหายน้ำมาไว้พุ่นว่า เออ ว่าจะให้บักอันนั้นพาไปเอา เอาเงินเขาฝากมาเนี่ยไปให้เพื่อนฉันดอกว่าอย่ารถค่อยค่อยให้บัก ยาพาไป
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ ยายต่อมสิต้มไก่ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าต้มไก่กินง่ายค่ะพี่น้อง ต้มสุ สาง กิน หลานชายที่มาแอมเฮียนซอย เฮ็ดแนวกินสู่หลานชายกิน ไปเก็บใบบักกูดบ้างนึงนะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องป้องปายเพื่อนๆสุผู้สุคนค่ะ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ข่าอ่อนใส่นี่หลายๆอย่างนี่แหละพี่น้อง แซ่บๆแบบบ้านเฮาตำแจ่วพริกแดงน้ำ แมงวันก็หลายหลายบ้านเฮาไหมหนามม่วงสุก แมงวันหลายๆพี่น้องเอ้ย ใส่บักนาว น้ำจากพี่น้องใส่ขี้รสใส่น้ำปลาร้าจักน้อยพริก แดงกินกับต้มไก่จ้ามามาจ้าพี่น้องมากิน ง่ายน้ำยายต่อมเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เขามาติดตามเขามาให้กำลังใจยายต่อมค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงกันเด้อจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าพี่น้องต้มไก่ก็เสร็จแล้วต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนมาเด้อโยเอ้ยมาเด้อ
โยโยโย
โรงเรียนออกรุ่นนี้แหละ ห้าแสน
ฮะ
เงินสดเลย
ต้มคอไก่
ถูกรางวัลที่หนึ่งซื้ออย่างท่านนี่
แมนอยู่โย <laughs> หน้าถึกหน้าก็ที่แจกผู้ใดผู้มีก็ที่แจกอยู่น้องนุ่ง
เอาละเอาน้ำเอาละเอาละ
เออ
ก็ได้
เฮ็ดไว้เอาเอง
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สักนิดนะจ้าคลิปหน้าพอกันไหมค่ะพี่น้องมามามาแซ่บๆน้ำกันจ้าโชคดี
นั่นรอหน้ากู นี่รุ่นนี้ก็พอแล้ว
สวัสดีจ้า